ให้มันมา
เออตาย ตายตาย
ตายตายตายบัดดี้ เอเมนเอเมนตัวหนึ่งเอเมนตัวหนึ่งเอเมนตัวหนึ่ง
นี่ไง
โอ้ย
เฮ้ย
เหี้ยตายเหี้ยของจริง
มั่ว จากสายมีเอ็ดก่อนเอออยู่มิดเอ้ยอยู่บ้านมันบ้านมันบ้านมัน
ไม่ไป บ้านไปแล้วไอ้ตาย
อ้าวเรียบร้อยไอ้เหี้ยเก่งจริงกู
มึงอย่าแพ้เขานะ ว่าเอาว่า เฮ้ย มึงไปโหลดปืนพกแล้วไปฆ่ามัน มึงวิ่งตามมันมา
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านไปโดนหลอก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 แล้ว
มันรออยู่ โดดไปจุ้มแช่มัน
อ้าว
พยายาม นี่ไม่ยากเลย
มันเชิง
แบรินดู มันแทนกันได้ มาดิ
เออ
มันมันไหน
ไปเฮีย
สวยว่ะเหี้ยตายมันเกินไป
เฮ้ย connect connect connect
คอมใหม่มึงแรงมึงห้าวเหรอ
connect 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 connect
สวย
คอนเนตโต้
ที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 ออฟทีทีออฟทีทีออฟ สวยตาย
โอ้โหมันเนียนเกิน
อุ้ย เอาไป สวยเพื่อน
หนึ่งบอลหนึ่งบอล
สวย เก่งเจ๋งไอ้ตนตีในสัตว์
ไปถือไฟ ควายแม่
ย่องย่องโอเค
แบบ อย่าอย่าให้อย่าให้มันไฟอ่ะ แบบ
เก็บเหรียญ
อย่าให้มันอย่าให้มันรู้ตัวก่อนที่มันจะไฟอ่ะ ไอเหรียญโตแต่ก็ซัดกระบาลแยก
<laughs>
เฮ้ยนี่แหละ
เฮ้ย ช็อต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 
ไม่รู้
เออเออเออ
ยังไว้ยังไว้ จนกว่าจะถึงข้างใน ไอ้ไฟไฟ กูไม่น่าทำเลยน่าทำ